ในคลิปที่แล้วนะครับผมกับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาชนะยิมทั้งหมดในเขตคันโตไปได้แล้วนะครับแถมพวกเราเนี่ยยังขึ้นเป็นแชมเปี้ยนด้วยนะครับผมแต่มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าใน Cobblemon เนี่ยมันยังเหลืออีก2เขตนะครับที่ผมกับเพื่อนๆยังไม่ได้ไปสู้นะครับผมก็คือ1เลยนะครับเขต johto และ2เขตโฮเอ็นนะครับผมทำให้ผมกับเพื่อนๆนะครับต้องกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ Minecraft ในโลกของ Cobblemon ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าตะลุยเขต johto และเป้าหมายในรอบนี้นะครับก็คือการขึ้นเป็นแชมเปี้ยนในเขต johto นะครับแต่ก่อนจะไปเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยก็ต้องมาสู้กับยิมก่อนนะครับผมและบอกเลยว่าแต่ละยิมในเขต johto นะครับโคตรจะโหดเลยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปดูคลิปกันได้เลยครับผมสำหรับ Minecraft Cobblemon ในเขต johto EP ที่1โอเคมาแลกกับไอ้เหี้ยนี่เว้ยเพื่อที่จะขึ้นไปในเขต johto
แป๊บนึงเดี๋ยว
อุ้ย
นี่ไงได้มาแล้ว
ดูเอา
โจโตเหรอ
ไปทิ้งกัน
ไปเลย ได้มาแล้วเขตโจโต สุดยอดครับผม
มันจะใครอยู่ยังอยู่
ในรอบนี้ก็จะมีกฎเล็กน้อยนะเนื่องจากว่ามันเป็นโลกเดิมนะก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> แต่อย่างแรกเลยนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเลือกโปเกมอนจากครั้งก่อนได้1ตัวนะครับในโลก100วันครั้งก่อนนะกูจะเลือกเป็น ไอ้นี่แหละอะสกอลบันนี่เนี่ยไม่เปลี่ยนละ <laughs>
วัวไข่ริววัวไข่ริว
โอ้มึงเอาเหี้ยนี่มานะ <laughs> โอเค
เฮ้ยเหี้ยกูอยู่กับไข่ริวมาตลอด
ไปเลย
กูขี้เกียจไปห้าแล้ว
โอ้ย โอ้โหแต่ละคนเลือกโหดจังวะไอ้เหี้ย <laughs> กูเลือกตัวโคตรน่ารักเลยไอ้เหี้ย แล้วก็อีกกฎหนึ่งนะครับโปเกมอนจากซีรีส์ครั้งก่อนเนี่ยทุกคนจะไม่สามารถใช้ได้นะครับถ้าอยากใช้เนี่ยต้องไปจับใหม่หมดเลย นะครับผม <laughs> ตามนี้เลยนะครับ
คือที่ใช้ไม่ได้เนื่องจากอะไรคือแบบ
เอ้าโหคุณมาขึ้นเขตใหม่แล้วไม่ได้ต้องจับใหม่และเป้าหมายในซีรีส์นี้ของพวกเราก็คือการเอาชนะยิมแล้วก็ขึ้นเป็นแชมเปี้ยนเหมือนเดิมไปทีนี้ก็กูว่าลุยเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วทันใจไปหาโปเกมอนเลยเฮีย
แป๊บนึงกูยังไม่เลือกโปเกมอนเลย
พอขึ้นมาเขตโจโตนะครับ level cap เนี่ยมันก็รีใหม่หมดเลยนะครับ โปเกมอนก็ต้องไปจับใหม่นะครับผมบอกเลยว่าซีรีส์นี้นะครับดูเดือดแน่นอน
แล้วทำไมตีขึ้นไม่ได้วะ
อุ้ย เทจิกามิ
พี่นิวอยู่ที่แคมป์หนูเจอได้แล้วพี่
ชิบหายแล้ว Quick Ball ก็ไม่มี
รอบนี้มีตัวในดวงใจเป็นอะไรดีรอบนี้ต้องแบบ
ติด อุ้ย อย่าเพิ่ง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  จะไปไหนโอ้ยอมแพ้แล้วไม่จับแล้วไอ้เหี้ยเปลืองบอลชิบหายเลย
มึงใครเนี่ยกูไม่เคยเห็นมึงมาก่อนเลยชีวิต
ไอ้เหี้ยกูเจออีมุยน้ำว่ะแต่ว่าแม่งเวล 28เฮ้ยอันนี้น่าจับอยู่นะ
เออ
<laughs> บอลกูมีแต่อันต้าบอลเนี่ยจะบ้าตาย
ก็หยิบไปแตกอันต้าบอลนะอีดอก
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งดิ
ลิงพิษเหรอ พิษ normal
น้องอยู่ไหนวะ เออของน้ำ
โอเคได้หนึ่งตัว
น้ำเลย
โอเคโอเคโอเคได้มาแล้วหนึ่งตัวเฮีย
ไหนวะในน้ำเหรอ
ถือว่าดี เฮ้ยนี่ไงปิกาจูตาสีฟ้าเนี่ยอีกแล้ว
ได้ไงอ่ะ
มันขึ้นเป็นรูป quest อะ โอ้ยเฮ้ย
เรา
เออไอพวกโปเกมอนคือลูกผีมันคือเหี้ยอะไร
สงสัยเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะกูอยากจับอยู่นะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น
วิ่งเร็วๆ
เอ้ยไอ้นิวคาโฟเอาเปล่า
ตัวแบบ อุ้ยได้มาแล้วปิกาจูตาสีฟ้าไอ้เหี้ยว้าวตัวอะไรนะเพื่อน
คาฟู
คาฟูอ่ะอ้าวมึงเจอคาฟูเลยเหรอ เหี้ยไอ้คาฟูเหี้ยมาทรงเดียวกับไอซีไอ้เหี้ย คาฟูพองอะตาเยิ้มเชียว สกอร์บันนี่เอ้ยสกอร์บันนี่กลายร่างแล้วเหรองั้นก็สกอร์บันนี่ เฮนชินเลย อีโวลูชั่น แปลงกาย เฮ้ย จริง
เน็ตเป็นที่อะไร
และหลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ไปจับโปเกมอนแบบว่าเลื่อยเปื่อยเลยนะครับเก่งไหมไม่รู้นะครับใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็จับมาก่อนนะ <laughs> โคตรเปลืองบอลเลยนะครับ
คือปัญหาของกูตอนนี้คืออะไรรู้ปะกูแยกไม่ออกตัวไหนคือเทพ
เฮ้ยแล้วกู warp มาตรงนี้เจอคูชีอะไรเงี้ยแต่ใช้ไม่ได้เย้ย
ไอ้เฮียลูกกูกลายเป็นร่างม่วงแล้วไอ้เฮียลูกกูกลับสู่ร่างมืดแล้ว
อย่าพึ่งดิ เป็นไรวะ ติด โอเค
โอ้ยเหี้ยกูเจอไอ้นั่นไอ้กบไอ้ไม่ใช่กบไอ้เป็ดที่มันถือดาบไว้ซาโตชิอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอนี่กันไหนนะ
เออมันถือดาบมาเลย
ไอ้เหี้ยมึงเจอนี่กันไหนเหรอไหนวะอยากเห็นไอ้เหี้ยนี่อีกันไหนไอ้เหี้ยตัวสุดโหด
เฮ้ยขอ
ไอ้เหี้ย
อยากได้อยากได้อยากได้
เห็นไหมไอ้เหี้ยโคตรเท่
เอ้ยมันถือดาบมาเลย
เห็นไหมตัวมันเก่งนะ
เหี้ยเนี่ยซาโตชิเอาตัวเนี้ยขึ้นแชมป์ไม่ได้
ไม่ใช่เหรองั้นกูรอแป๊บกูกลับมา
เฮ้ย
ไม่ต้องเรากูได้ละ
นี่
อ้าวเหี้ยจับได้เลย
โอเคโอเค
ลูกเดียวติดเลยเออเหี้ยมันจะไม่ต้องกลัว
เจอหมูไฟ
ไม่ต้อง
โคตรโหดอ่ะ
สมควรแหละ
เฮ้ยได้มาแล้วสวย
ไอ้นิว
เออไอ้มาเลเดอร์สีเหลืองอะ
ไอ้กระจูนักมวยปั้มมาดู มันเพ้นหน้าด้วยตัวเนี้ย
โอ้ยเค เหี้ยโคตรเท่ไอ้สัตว์
อุ้ย เอลพริโม
โอ้ยเหี้ยเวลโคตรเยอะเลย เหี้ยแม่มันเก่งได้เลยวะ
อันนี้โอ้ยเหี้ยเมกะตอนล้างเต็มเบิ้ล
เมกาตอนคือตัวเหี้ยวะ โอ้อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มันร่างนั่นนี่เพื่อนไอ้ร่างที่มันอยู่ในภาคของโคไอดอนอะ
มึงเอามาดีปะ
กูว่าก็น่าจับอยู่นะ อุ้ยแล้วกว้างมาแล้วควิกบอลไง
นี่ ในโลกโปเกมอนมีเศษเหล็กดึกดำบรรพ์ด้วย
<laughs> อุ้ยแล้วติดเลยเหี้ยเวอร์จัดไอ้สัส
ทำไม บอลสีเขียวมันเยอะจังวะเฮ้ย
และต่อมาเนี่ยผมก็ไปจับเจ้าตัวอาชาโมนะครับซึ่งก็เป็นโปเกมอนที่ผมเนี่ยก็โอเคอยู่นะเพราะน้องเนี่ยก็เก่งอยู่เหมือนกันแล้วก็มาเจอเจ้าตัวเบโรบะด้วยนะครับก็เลยจับติดตี้เอาไว้ก่อนนะครับผม
ไอ้นิวคาโอก้า
หืม
คาโอก้ามึง
ได้หรอ
ไคโอก้า
ไอ้ไข่โอกา กินแซ่บเหรอช่วงเนี้ย <laughs> ตัวบวมเชียว
ตัวบวมเชีย
ไข่โอกาไอ้เหี้ย
เอากำบวมนะ
ไข่โอกากินแซ่บไป ไอ้เหี้ยสแกนไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งอ้วนเกินไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งกูตายกูตาย หลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็กลับมาที่บ้านนะครับเพื่อที่จะเอาเจ้าตัว Thunderstone นะครับไปให้กับเจ้าตัวพิกาจูให้มันกลายร่างเป็นไลชูนั่นเองนะครับและไลชูตัวนี้นะครับไม่ใช่ไลชูปกตินะครับแต่เป็นไลชูในร่างของออโรรานะครับผม มา
ไอ้เหี้ยนี่ไง ไอ้เป็ดถือต้นตะไคร้อ่ะ
ไอ้เหี้ยจริงด้วยพิกาจูไอ้ตาสีฟ้าเพื่อน
อ๋อ
ก็คือพิกาจูตาสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นไลชูร่างไอ ออโรรา ใช่ปะวะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกลายร่างแล้วไป
เป็นตะไคร้อะไรวะ
มาเร็วกลายเป็น
ไอ้เป็ดที่มันถือต้นหอมมีอ่ะ
ไรชูร่างออโรรา
นั่นกู คือต้นหอมแล้วกูเป็นดาบแล้ว
เชี่ยสุดยอด ไม่น่าเชื่อ และต่อมานะครับผมเนี่ยก็มาที่แชมเปี้ยนลีกตรงเขตคันโตนะครับเพื่อที่จะมาจับโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับผมมันมีชื่อว่าดันบันนั่นเอง ซึ่งดันบันเนี่ยมันเป็นร่างแรกของเมตาครอฟนะครับและเมตาครอฟเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนซูโดที่ผมโคตรจะชอบเลยนะครับเพราะว่าร่างเมกาเนี่ยมันโคตรเท่ โอ้ยมันกลายร่างได้เลยว่ะเฮีย เพิ่งจับมาเมื่อกี้เอง ก็จัดไปสิครับ
ขึ้นล้างซองไหวจัดเลยเหี้ยปกติสูโดแต่ละตัวนี่ขึ้นล้างซองยางนะ
เออ ไอ้เฮีย ไอ้เฮียนี่คือแบบว่าเวล23ก็กลายร่างได้แล้ว แม่ถือว่าดีครับ
ตอนนี้มืดแล้วปะ
มาเลยครับผม ตอนนี้มืดไหมใน DN มันมองไม่ออกว่ะ <laughs>
ไม่รู้ว่าแต่สุกาเลโอเกิดอะ
นี่เหรอ
มึงยังไม่ติดเหรอ
อ๋อ <laughs> โอ้ยเหี้ยเค ไอ้เหี้ยโซกา
อย่าตีใช่ปะตีกูจะได้เอา
ตีไม่ไหวอะดิกูไม่มีตัวเหี้ยตี
โอเค
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยลูนาล่า What the hell ไอ้เหี้ยกูเจอลูนาล่าไอ้สัตว์เย็ดแม่ เหี้ยเอาอะไรดีวะเนี่ย
อ๋อกูไม่จับแล้วกัน
โอ้ติดซะที
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะจับแล้วกันนะ
ไม่ได้มาไว้ด้วยดิ
อึ๊บหนึ่ง เออโอเค โหตัวโคตรใหญ่ไอ้เหี้ยบ้าบอ บังจอมาก
เฮียมิไลไม่เกิดสักทีเออนั่งรอต่อไป
มีอะไรไหมวะเฮ้ยโดนละพาดไอ้เหี้ยเป็นตัวเลยสัตว์โอ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้า แต่หนูมีแล้วอะดิ มันอีโวไม่ได้อ่ะ
ไอ้นี้กูเจอร่างแรกต้นของมีไลดอนกับโกไลดอน
ไอตัวที่มันเป็นล้อเอ้า
ไหน ไหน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 
ได้มาเลยนี่ไงโอ้โห
ไหน
เหี้ยนิ้วไอรอนยังเท่เลย
อะไรเหี้ยวะ
ไอรอนบอลเตอร์ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ
อุ้ยโอ้โหเฮ้ไอ้ตัวนี้ ไอสัตว์ เชี่ยเวล65เอ้ยไม่ใช่นี่มันเวล56โคตรใหญ่ มันน่าจะตีกูไม่เข้า โอเค
มันอยู่ไหนวะไอตัวนั้นอ่ะมันอยู่ไหน
กูจะ บัฟ ปุ๊บตายเลยไงกูว่าแล้ว
ไอนี่เหรอ
เฮ้ยไอ้นิว
ฮะ
กูเจอไอ้นั่นน่ะไอ้สามเทพขี่เมฆอะ
นึกไม่ออก
ที่มันมีอยู่สามตัว แดง
อุ้ยไอ้เหี้ย
ฟ้า
แต่มันเกเรมากเลย โอ้ยเบ่งกล้ามด้วยเจ้า
เฮ้ยไอ้แค่นี้ออกเร็วกว่าเหรอ
เอาว่า
กูว่าใส่ความแบบเดินไปทั่ว
เจอยิมใหม่แล้วทุกคนมาดูเปล่า
ไป
ไอ้เหี้ยเจอยิมใหม่แล้วนี่ ยิมเขต johto มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย โอเค อันนี้ยิมอะไรไม่รู้อ่ะ
ติดอยู่บนไข่ริ้ว
<laughs> เฮ้ย มีอันนี้เหรอเป็นเหล็กปะ
กูว่าเหล็กนะ กูว่าสีดูยังไงก็เหล็ก
อีกแล้วเหรอ ออกมานี่ไงโอ้โหน่าหรอ สู้ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้สู้กับ
ฟูริ
ฟูริ
เมทัล
โอ
โอ
ใครกูปูริโอ
น่าจะเป็น ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ใช้เวลาส่วนมากนะในการตามหายิมแรกนะครับและยิมแรกที่พวกเราต้องไปสู้นะครับก็คือยิมธาตุบินนั่นเองซึ่งธาตุบินเนี่ยผมมองว่ามันสู้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายิมมันเนี่ยหาโคตรยากเลยนะแม่ตอนนี้ผมก็หามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่เจอเลยนะ
ชื่ออะไรวะเซลาโอล่า
ฮะ มึงเจอเซราโอล่าเลยเหรอ ไม่ว่าอะไรอ่ะ
54
อุ้ยไม่ได้เยอะไม่ได้สูงมาก
มาตรฐาน
คิดอะไรเนี่ยอุ้ยอันนั้นคือยิมปะเอ้า ยิมปะ เฮ้ยยิมดิ ถูกแล้ว นั่นไง
โอ้ยติ้งกูเอาตัวชนกระบองเพชร
เฮ้ยยิมอันนี้โคตรเท่ อะไรวะ สีแม่งแบบว่าสุดฉาดมากเลยอ่ะไม่ลงไม่ได้อีกแล้ว
เหี้ยมันเหมือน
ยิมอะไรอ่ะ
สนามมวยเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าท่าต่อสู้อ่ะ
ไอ้นิ้วมันตีเด็กๆกูตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยท่าต่อสู้ช่วยเพื่อน
อ๋อ
ตอนไฟเนี่ยต้องกดเลยนะ
อุ้ยจับได้แล้ว
ไอ้ ยะเคไอ้เหี้ยดูดิอุ้ยไอ้เหี้ย หน้าเทรนเนอร์ไม่โคตรโหดเลย
เย้ย
อะไร
ดูนี่มึงดูนี่
อะไรได้แล้วเหรอ
จาน
อุ้ย
ขี่ไม่ได้ปัญญาอ่อนมาก
เอาขี่ไม่ได้เหรอ
<laughs>
อะไรวะ เฮ้ยแถวนี้มีโซเนียด้วย ว้าว very good
น้องก็มีท่านอื่นด้วยมีนอมอ
เฮ้ยกบเหรอ เคโรมาสึว่ะ
เทพ
ไอ้เชี่ย เวล25ด้วย มาเลยน้อง ควิกบอลเลย ไป 1 2ไอ้จ้ะไอ้จ้ะ
ซินเดอเรสกูไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นมัน
โอ้ยชื่อเบลมากเลย
กูว่ากูเคยเห็นมึงใช้นะ
จริงเหรอเอ้ยได้แล้ว yes เฮ้ยแปลงร่างให้ด้วย ไป งั้นก็ evo ไปเลย
กูนึกว่าติดเหี้ย
ปั๊บ เอาละในช่วงต่อมานะครับผมเนี่ยก็ใช้เวลาส่วนมากนะในการตามหายิมแล้วก็จับโปเกมอนไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับและผมเนี่ยก็เจอกับเจ้าตัวหนามเหล็กด้วยนะซึ่งหนามเหล็กเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งอยู่พอสมควรนะครับก็เลยจับมาไว้ก่อนนะ และหลังจากที่ผมหาอยู่นานนะครับไอ้ยิมบ้านี่ผมก็เจอแล้วนะครับยิมธาตุบินนั่นเอง ไหนขอลองสู้อันนี้เหี้ยสู้ไหวเอาวะโอเคมา ลองดู เข้ามา โยช่วย ให้ เฮ้ยมันเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ย อุ้ย นกอีก๋อย ตาย ไอ้เหี้ยอะไรชูโคตรแรง อุ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย ตายปะ หมดแล้วปะ งานอะไรเหี้ย นี่นะครับแล้วผมก็สามารถจบยิมแรกไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแม่เจอไรชูเข้าไปก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ให้มันกลายเป็นเอสเบิร์นโอเค มา กลายร่างเป็นเอสเบิร์นครับผม มาแล้ว
เอ็กเบอร์เนอร์
เอ็กซ์เบิร์เนอร์ มาแล้วนี่โอ้โหเท่ระเบิด เชโด
บนเวทีกูจะฟีล
นี่น่าเป็นตีกูที่แบบว่าดูดีมากๆเลยอะตีเนี้ย เชี่ยสุดโหดเลยอะ เฮ้ยโตกันงี้ไอ้เหี้ยได้แล้วได้แล้ว กูเจอมาแล้ว อีโตกันงี้ เฮ้ยอีโตกันงี้มาแล้วอ้าวเหี้ย โอ้ยจนกว่าจะเจอไอ้เหี้ยเอ้ย มา เข้าบอล อึบหนึ่ง สอง สาม สี่เอ้ยได้เลยบอลเดียวพอไอ้เหี้ยสุดโหด โอ้ยน้องพี่เจอเรชิดำ
เฮ้ยใช่เหรอไม่เฮ้ยอยากได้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 กูไม่เอาแล้วมีแต่ดอนกูปิด ตัวเหี้ย
นี่ไอ้เหี้ยเรชิดำข้างหลัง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 
โอ้นี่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 
โอ้ใช้เลยเหรอ
คุ้มเลยเหรอพี่มันเก่งไหมคือหนูไม่รู้ว่าใน field ในการ battle
โอ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยมันไปไหนอะ ไอ้เหี้ยกูกลัวมันหาย ไอ้สัตว์ มันก็คุ้มนะที่เห็นในซีใช้มันก็เก่งอะใช้ได้อยู่
อืม มันสู้มันสู้มันสู้
ก็น่าจะมีโอกาสได้ไปใช้ในแชมเปี้ยนลีกนะเฮ้ย
อ้าว
โอ้โห สุดโหดเลย
เหี้ยเวล72เลยเหรอ
แล้วก็มันบินได้น้องกดย่อแล้วก็คลิกขวา เนี่ยขี่แล้ว เรียบร้อย
โอ้
ธาตุแมลงเนี่ยจะแพ้ไฟ หินบิน มาลองเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยกู ใครดู
โอ้ยเปลี่ยนตัวอีกแล้ว
โอ้โห
กูเตะยอดหน้าเขาให้
กูจะยอดหน้า
ตัวระเบิด แล้วกูเตะยอดหน้าต่อ อ่ะ โฟกัสเซสไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยมันฮิวด้วยกูเตะยอดหน้าซ้ำอีกทีนึงไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยคาบุโตะไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโคตรออก
โอ้ยเย็ดแม่กูเลี้ยวกว่ามึงของอัพพี่อะไรเจอกูนี่
โคตรออก
นี่ทีมไรมงไอ้เหี้ยตายว่ะ โคตรเก่งเลย อุ้ย เฮ้ยตายอยู่โอเค ชนะจบ โอ้โหง่ายที่ไปเลย <laughs> มากลายร่างดีกว่าน้อง มาเลยนี่มาแล้ว
โอ้โอ้โอ้
กลายร่างเป็นริซาดอน กลายร่างเลยเฮลไอ้เหี้ย สุดโหดเลยตอนนี้
เฮ้ย
สุดยอด
เอามาอยากสู้เหรอได้นี่
โอ้ย ไอ้น้องไม่กลายร่างให้มันไอ้
เฮ้ย เอาขี้ผิดเลยเก็บ้
โอ ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเก็บแล้วกูเมื่อกี้
ใช่เหรอเวลเดียวเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้องโคยนั่นมันน่ะ
ไหนไหนไหนว้าย ไหนไหนไหนอ้าวพี่นิวหายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่ไง
เอ้า
ไอ้เหี้ยเกิดตรงนี้เฉยเลย เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็ติดตามกันใน EP หน้านะครับใน Minecraft Cobblemon ในเขต johto นะครับผมแม่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับใน EP แรกนะก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ได้ยาวมากนะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าด้วยครับบ๊ายบายครับผม